ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะเป็นทาทาตัวดีเซลเครื่อง 2.2 common rail นะตัว 140 อันนี้จะเป็นตัว vacuum 2นะ V2 vacuum 2 เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติดนะฮะ ดูแหวนรองหัวฉีดรั่วหรือเปล่านะเป็นคราบเต็มเลย ติดเครื่องดูก่อน สตาร์ทไม่ติดดูแล้วบีบลูกยาง บีบลูกยางมีเสียงแฟดแฟด น้ำมัน มาแปลกๆนะเนี่ย นะ เต็มแล้วลองสตาร์ทดิ โอเค ตรวจเช็คดู เบื้องต้นนะ ขึ้นระบบเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ camshaft นะ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนเซ็นเซอร์ cam กับเซ็นเซอร์หัวหมูสองอย่างนะ เซ็นเซอร์ cam นะดูปลั๊กเนี่ยสายไฟหลุด กระเด็นหลุดออกมาเนี่ยนะ น่าจะต้องเปลี่ยนปลั๊กใหม่ มันไม่ล็อกแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ปรับแต่งปลั๊กใหม่ หยอดกาว ปลั๊กมันถอยออกมานะ หลังจากแก้ไขแล้วนะเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วก็ เดี๋ยวมาดูเช็คโค้ดดูนะว่าโค้ดขึ้นไหม ตอนนี้โค้ดหายไปแล้วนะโค้ด error มาลองติดเครื่องดู เครื่องติดเรียบร้อย โอ้เครื่องดังกาวเลยแปลกๆนะเลย ตามนี้นะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ เครื่องติดแล้วต่อไปเดี๋ยวถามลูกค้าก่อนนะว่าเป็นอะไรมีอะไรเพิ่มอีกไหมนะ มาฟังเสียงเครื่องดูนะเสียงเครื่องมันดังแปลกๆนะ ดังต๊อกต๊อกต๊อก หลักๆเลยเราน้ำนะลูกค้าแจ้งว่าน้ำน่าจะเคยแห้งมันมีคราบน้ำอยู่หลังเครื่องนะมีคราบน้ำอยู่หลังเครื่องท่อน้ำหลังเครื่องฝาสูบนะก็คือ น้ำรั่วน้ำหายอะไรประมาณนี้นะแล้วก็หน้าเครื่องน่าจะฮีทนะเลยทำให้เซ็นเซอร์ cam นะเสีย เซ็นเซอร์ cam เสีย ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนั่นเอง ก็ เดี๋ยวอาจจะต้องมียกเครื่องลงมาผ่าตรวจเช็คดูนะภายในกำลังเสนอราคาอยู่ว่าลูกค้าโอเคไหมนะ ฟังเสียง ดังเหมือนลูกถลก ทดสอบวิ่งเทสนะ ก่อนแก้ไข พวงมาลัยเอียงเลยนะเนี่ย แล้วก็แอร์ไม่เย็นนะเปิดแอร์อยู่ แอร์ไม่เย็น เสียงเครื่องมีดังแก๊ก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 นะ แต่วิ่งได้ปกติอัตราการเร่งก็ได้อยู่นะฮะ รอบจัดได้ พอเราใส่รอบเดินเบา เสียงเครื่องก็จะดังเคกตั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 กนะ หลังจากคุยกับลูกค้าเรียบร้อยนะมาดู น้ำ อันนี้เดี๋ยวจะยกเครื่องลงมา ผ่าแล้วก็เอาไปทำตรวจเช็คดูนะเอาไปทำนะไอ้ที่ปัญหาเรื่องเสียงดัง มาดูน้ำในหม้อน้ำนะ ดู ต้องเอาหม้อน้ำไปล้างด้วยนะเนี่ยเอาถอดเทมาเลย ดูสภาพนะ เขามาสุดๆเลย โอเค เดี๋ยวเอาหม้อน้ำนะไปผ่าล้างใหม่จะได้เลี่ยมๆนะ หม้อน้ำเหมือนเดิมนะเวลาล้างแบบนี้เลยนะให้เห็นดูอันนี้ก็เริ่มตันนะ เศษ คราบตะกันเต็มไปเลย แข็งๆเดี๋ยวล้างทะลวงใหม่นะทีนี้ก็จะ ออกเลี่ยมๆเลยดูอันนี้ฟักมาเป็นก้อนนะเริ่มสะสมแล้วนะน้ำที่เป็นสีแดงๆนะ อันนี้ไม่มีน้ำยาหล่อเย็นเลย เครื่องตอนนี้ถอดออกมาเรียบร้อยนะเป็นรอยนะครับเนี่ย น้ำรั่วตรงนี้ เดี๋ยวจะชำแหละเครื่องมาดูนะว่า เป็นเส้นเยอะขนาดไหนดูอันเนี้ยเป็นรอยเบียดเลยเห็นไหม ก็ท่อน้ำเส้นนี้นะที่เพิ่งเปลี่ยนมา เส้นนี้ กะรั่วตรงนี้ ชำแหละเครื่องออกมาดูแล้วนะมาดูเบื้องต้นนะนี่ ปอกเป็นรอยมาเลยนะเนี่ย1 2เป็นเส้นนะ3นี่4นะอาการหนักนะครับตีปอกทั้งหมด4ปอกนะ แล้วก็ฝาสูบไปเจียบ่าเจียวาล์วแล้วก็ปรับหน้าสักนิดนึงแล้วก็จะฝังน็อตเอายกฝาขึ้นมา แพ็คพลิกเดี๋ยวจะฝังเฟืองไอ้ เกลียวทองเหลืองนะเนี่ยน็อตยึด หัวฉีด ตัวนี้ยังไม่มีทองเหลืองนะเดี๋ยวจะทำฝังใหม่หมดเลย4ตัว เพื่อเวลาถอดหัวฉีดนะ จะได้ ไม่เสียไม่รูดไม่หวานนะมาดูลูกสูบนะลูกสูบ สูบที่1สูบ1นะถลกนะใช้ไม่ได้กับสูบ4นอกนั้นก็พอได้นะใช้ได้2ลูก ส่วนลูก1กับลูก4เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ แต่ปอกต้องตีปอก4ปอกเอาลูกไปวัดค่าใหม่ อันนี้ก็ฝาสูบ เอามาเรียบร้อยนะก็คือใส่หน้าปรับเจียบ่าเจียวาล์วใหม่นะครับแล้วก็ฝังเฟืองไอ เกลียวทองเหลืองนะน็อตยึดหัวฉีดเนี่ย เพราะว่าของเก่ามันรูดนะ ของเก่ามันรูดแล้วก็ตีปอก4ปอก ตีปอกใหม่นะตีหลุม หลักๆนะเกลียวเวลาอันนี้หัวฉีดที่มันรั่วบ่อยๆก็คือเวลาถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะ มันจะเสียมันรูดเลยพูดง่ายๆเลย ทุกครั้งเราต้องฝังเกลียวทองเหลืองใหม่นะ ถ้าไม่ฝังนะก็ อาจจะต้องได้เปิดฝาอีกรอบหนึ่ง ฝังแบบนี้นะ โอเค ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็เตรียมตัวยกเครื่องขึ้น อันนี้ก็ชุดสายพงสายพานอันเดิมนะครับ ดู ชุดพงชุดคลัตช์นะเดิมๆก็จะมีเพิ่มเติมก็คือยางแท่นเครื่องนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางแท่นเครื่องตัวใหม่นะเนี่ย ยางแท่นเครื่องที่อยู่ในเครื่องมันทรุดนะ สองข้างเลยทำให้เครื่องขย่มนะเนี่ย ไล่เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง แล้วก็แต่งลูกปืนกดคลัตช์หน่อยนึงให้มันนิ่มหน่อยนะ นี่ก็ เตรียมตัวนะยกเครื่องใส่ อันนี้ยกเครื่องเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะ มาติดเครื่องดู เครื่องติดโอเคนะสายพานอยู่ด้านในนะ เดินนิ่ง แล้วก็มาดูโคที่หน้าปัดไม่มีไฟอะไรโชว์นะฮะ จากที่เครื่องตอนแรกมีเสียงดัง โอเคนะ นิ่งๆเลย แรงดันน้ำมันอยู่ที่260 บาร์ โอเคปกติใช้ได้นะครับ มันจะเช็คดูโค้ดดูโค้ดในกล่องไม่มีนะถือว่าเครื่องโอเคปกตินะ หลังจากรันเครื่องอุณหภูมิได้ที่แล้วนะเดี๋ยวเรามาทำการปรับค่าการฉีดน้ำมันนะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ ปรับค่าการฉีดน้ำมัน ต้นที่หนึ่งนะ ต้นที่สอง ต้นที่สาม นิ่งแล้วนะต่อไปต้นที่สี่นะ โอเคนะเรียบร้อยปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ เครื่องก็จะเดินนิ่งกว่าเดิมนะ มาทดสอบวิ่ง test นะหลังแก้ไขยกเครื่องเข้าไปแล้วนะ รถวิ่งดีเลย เอาละ คลัตช์มีลื่นนิดๆนะ แต่รถก็อัตราการเร่งได้เลยนะ โอ้ไหลๆ แอร์ไม่เย็นนะครับ ตามนี้ อันนี้ก็มีเพิ่มเติมนะเนื่องจากแอร์ไม่เย็นลูกค้าก็เลยให้ทำทีเดียวเลยที่เราทำนะก็จะมีเปลี่ยนท่อเส้นนี้นะรั่ว ท่อแอร์นะแล้วก็เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งเห็นไหม เส้นนี้ ย้ำใหม่นะ ย้ำ ใหม่ ก็ล้าง ไล่ระบบแอร์เติมน้ำยาล้างระบบแอร์ล้างตู้แอร์นะเปลี่ยนพวกกรองแอร์นะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเคสนี้เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการก็คือรถสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติด แล้วก็ จากที่ตรวจเช็คนะก็คือเซ็นเซอร์ cam มีปัญหา น้ำเคย รั่วแล้วก็ทำให้เครื่อง heat ดับอะไรประมาณนี้นะ เราพอหลังจากเราเปลี่ยนเซ็นเซอร์เสร็จติดเครื่องเครื่องมีเสียงดังนะดังก็คือลูกถลกนั่นเอง ก็เลยจากการยกเครื่องลงมาทำใหม่นะครับก็คือหลักๆเลยก็ ตีปอก4ปอกแล้วก็เปลี่ยนลูก2ลูกสูบ2ลูกนะน่าจะเป็น1กับ4แล้วก็ ฝาสูบเอาไปเจียบ่าเจียวาล์วบดวาล์วใหม่นะแล้วก็ฝังน็อตทองเหลือง ประมาณนี้นะแล้วก็ไล่เก็บงาน ประกอบยางแท่นเครื่องนะอันนี้ก็เรียบร้อย เรื่องแอร์ไม่เย็นก็มีท่อรั่ว2เส้นนั่นเองจัดการทำเรียบร้อยนะอันนี้ก็เตรียมตัวกักส่งกลับ บ้านได้นะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะฮะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ